สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวเรา จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรชุดสามตัวบนในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็มีสถิติเข้า สองงวดแล้วเนาะก็จะเป็น ชุดสามตัวบน อ่ะสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งคิดค้นแล้วก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณ มาดู คำเตือนของทางช่องเนาะ คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิด กฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม จะเป็นชุดสามตัวบนเนาะก็จะมีทั้งหมดสามสูตร ในงวดแรกท่านผู้ชม ให้ไปที่ห้าศูนย์สี่ก็เข้าที่ ห้าศูนย์สี่ ตรงๆ แล้วก็งวดที่สองให้ไปที่ สามศูนย์ห้าก็เข้าที่ ห้าศูนย์สามเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดสามตัวบนระยะสั้นสูตรนี้เนาะ เน้นย้ำว่าเป็นระยะสั้นแล้วก็ เพิ่ง เพิ่งเข้า แค่สองงวดเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลย ในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ สูตรแรก หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วย หลักพัน หนึ่งครั้ง ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเนาะท่านผู้ชมที่ จะใช้แค่ไม่กี่หลักไม่กี่ตัวเลขที่จะนำไปคิดคำนวณแล้วก็ได้ผลลัพธ์นั้นมา เพื่อจะเป็นแนวทางเนาะ ต่อมาในสูตรที่สองท่านผู้ชม หลักแสน บวกด้วย หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งก็จะได้ ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งของสูตร ที่สอง ต่อมาในสูตรที่สาม หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วย หลักสิบบนหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งของสูตร ที่สาม สำหรับในสูตรนี้ทั้งหมดสามสูตรท่านผู้ชมก็ หลักๆเลยจะใช้หลักแสน ในการคิดคำนวณเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันในงวดนี้ว่า จะ ได้ไปที่ชุดสามตัวบน อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราก็จะ ใช้ ตัวเลขของผลรางวัลของงวดที่แล้วเนาะ รางวัลที่หนึ่ง ของงวดที่แล้วก็จะเป็นสี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม ก็จะประมาณนี้ ในสูตรแรก หลักแสนคือเลขสี่ บวกด้วยหลักพัน คือเลขสี่ก็จะเป็น สี่บวกสี่ เท่ากับ แปดอ่าในสูตรแรก ทำได้เลขแปด ต่อมา สูตรที่สอง ก็ตั้งเหมือนเดิม สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม ตำแหน่งแรกที่จะนำมาคิดคำนวณหลักแสนคือเลขสี่ บวกด้วยหลักร้อย ก็ เป็นเลขห้าเนาะก็จะเป็นสี่บวกห้าเท่ากับ เก้า ต่อมาในสูตรที่สอง ตั้งผลรางวัลเหมือนเดิม ผลรางวัล ที่หนึ่งของงวดที่แล้วเนาะ สูตรที่สามหลักแสนเหมือนเดิมหนึ่งครั้ง ก็เป็นสี่ บวกด้วยหลัก สิบบนหนึ่งครั้ง ก็คือเลขศูนย์ ก็จะเป็น สี่บวกศูนย์ ได้สี่ สรุปว่า ในงวดนี้ ในชุด สามตัวบน สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทำแล้ว ชุดสามตัวบน แปด เก้า สี่ ในงวดนี้ จะเป็นสูตร ชุดสามตัวบนระยะสั้นเนาะทำได้ สูตรแรกทำได้แปด สูตรที่สองทำได้เก้า สูตรที่สามทำได้ สี่ แปด เก้า สี่ แนวทางในงวดวันที่ สิบหก อ่ะสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมจะ อ่าเป็น ชุดสามตัวบนระยะสั้น ซึ่งมีสถิติเข้ามาแล้วทั้งหมดสองงวดเนาะ งวดงวดแรกเข้าที่สามตัวบนตรงๆแล้วก็งวดที่สอง เข้าที่ ห้าศูนย์สามเนาะ แล้วก็งวดที่สี่ทำแล้วได้แปดเก้าสี่ ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในชุดแนวทางนี้ ชุดสามตัวบนท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมท่านไหนที่ ชื่นชอบที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้เนาะถ้าในสูตรนี้เข้าต่อในงวดที่สาม ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ แล้วก็แนวทาง ของสูตรนี้ในงวดนี้ก็ทำแล้วได้ที่แปดเก้าสี่เนาะก็ ถ้า จับคู่อ่าเดี๋ยว จะลืม จับคู่ให้ท่านผู้ชมถ้าจับคู่ก็จะเป็นชุดสามตัวตรงก็จะเป็นแปด เก้า สี่ สามตัวบนชุดนี้ หรือถ้า จับคู่เป็นสองตัวบนล่างก็จะเป็น แปดเก้า แปดสี่ เก้าแปดเก้าสี่ ประมาณนี้ ในชุดจับคู่เนาะ สามตัวบนได้แปดเก้าสี่ สองตัวบนล่างก็จะได้ แปดเก้า แปดสี่เก้าสี่ก็สำหรับในชุดแต่ละชุดเนาะที่เราจะให้เป็นชุดสองตัวบนหรือสองตัวล่าง เอ่อเราจะไม่ เน้นย้ำว่าจะให้ไปอยู่ใน ชุดสองตัวบนหรือสองตัวล่างเนาะ ก็สามารถที่จะ เข้าได้ทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างสำหรับในสูตรนี้ ก็ อย่างที่บอกเป็นชุดสามตัวบนแต่ว่าเราก็จับ คู่ให้ ท่านผู้ชมไว้เฉยๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะไป ดูในสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะท่านผู้ชม จะเป็น สูตร เอ สอง เนาะ เดี๋ยวจะ น่าจะเป็นคลิปหน้าที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันต่อ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ หาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ